ดูอาการนางเหมือนจะเจ็บท้องใกล้จะคลอดนะครับกำหนดคลอดวันที่13นะครับเพื่อนๆ แต่นางกระวนกระวายรู้สึกว่าท้องลงนะครับ กระวนกระวายมากเลย กัดคอกนะเหมือนอารมณ์เหมือนจะออกลูกเลยนะครับ กระวนกระวายลุกนั่งลุกนั่งแล้วก็นอนอยู่ อาหารก็ กินเหลือๆไม่ค่อยกินนะครับนมก็มีข้าวโพดนะครับผสมกับลำให้กิน ดูนางก็จะนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอนนะนอนอีกแล้ว คืนนี้น่าจะไม่รอดมากับสายฝนพอดีเลยเนี่ยฝนก็กำลังเข้านะครับทางอุบลเราแล้วให้หมูนิ่ม เอาฟางมาลองนะครับ เพื่อที่จะให้เขา ไม่เปียกนะครับหมูตัวน้อยจะไม่เปียกจะหนาวนะกลัวจะหนาวแล้วคืนนี้ถ้าออกกลางคืน คืนนี้ไม่น่าจะได้นอนนะครับถ้าคลอดเนี่ย เข้ากะไปด้วยดูหมูไปด้วยนะทีนี้
แม่งเหี่ยวใส่หมู่
ได้9ตัว ไม่มีลบนะครับ แข็งแรงทุกตัวเลย กำลังหานมดูดื้อๆทั้งทุกตัวเลย แต่ชุดนี้ไม่ค่อยอ้วนเหมือนรอบแรกเท่าไหร่นะครับ รอบแรกจะตัวอ้วนกว่า รอบนี้เขาจะตัวเล็กกว่านิดหน่อย แต่ก็ กินเยอะอยู่นะ แต่ว่าทำไมตัวเล็กไม่รู้ แต่ไม่ได้กินหัวอาหารนะครับแม่หมูไม่ได้กินหัวอาหารไม่ได้ขุนหัวอาหาร ก็คือกินแบบ ธรรมชาติกินแต่ลำ กับพวกผักต้นกล้วยอะไรประมาณนี้ ลูกก็เลย ตัวเล็ก กลัวแต่เขาจะออกยากนะครับก็เลยไม่กล้าขุน ขนาดตัวแม่เขาตัวใหญ่มากอะดู ได้9แต้มก็ดีใจแล้วครับ จะได้ไม่ ต้องซีเรียสเรื่องนมนะ เพราะแม่เขาก็14เต้าอยู่นะครับ กินเหลือๆจะได้อ้วนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามา ชมตอนเช้านะครับ นี่ก็ดึกแล้วง่วงนอนมากเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมตอนเช้านะครับ
สมฟองอยู่แล้ว สมฟองนอนอยู่แล้วแล้วมันเอาห้อง